ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้รับชมนะครับ คลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ปิดเทอมตั้งนานนะครับ ไม่มี โอกาสได้ทำคลิปทำคอนเทนต์เลยนะครับ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสได้ทำคลิป นะครับ ลง YouTube นะครับ กับสิ่งที่เห็นนะครับที่เห็นนะครับก็คือ โคมไฟนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ คือ ชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงกลางนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ ห้าคูณสาม สิบห้าหลอดนะครับ สิบห้าหลอดนะครับ สามแถวคูณห้าแถวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ แอล อี ดี สิบห้าหลอดนะครับ ต่อขนานกันหมดเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ นะครับเป็น แผงโซลาร์เซลล์เก่านะครับ ผมจับมาต่อขนานกันหมดเลยนะครับ จับมาต่อขนานกันหมดเลยนะครับ เพราะว่า มันสภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็ แรงดันได้บ้างไม่ได้บ้างกระแสได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ จับมาขนานกันแล้วก็ใส่ไดโอดนะครับ ใส่ไดโอดคล่อมไว้นะครับใส่ไดโอดดักมันไว้นะครับ ก็เผื่อ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งมีปัญหานะครับ มันก็มันก็จะไม่มี มันก็จะไม่กระทบกับเซลล์อื่นนะครับ นะครับ ทุกตัวจะมีไดโอด นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับ อ่า มันจะมีชุด kit ตัวนี้นะครับ ชุด kit เป็น อ่า ชุดป้องกันไฟนะครับ จริงๆเป็นชุดชาร์จไฟนั่นแหละครับ ก็คือชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับเนาะ เป็นโมดูลชาร์จไฟตัวนี้นะครับ เสียบ ยู เอส บี ก็ได้แต่ว่า ไม่ใช้นะครับ ผมใช้วิธีการต่อตรงเลยนะครับ ขั้วลบขั้วบวกนะครับขั้วลบขั้วบวกนะฮะ จากแผงมาเข้าตรงนี้นะครับ สังเกตจะมีไฟสี แดงๆขึ้นนะครับ ถ้าไฟเต็มแล้วจะเป็นสีฟ้านะครับ นะครับตอนนี้อยากมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็น อ่าสวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟตรงนี้นะครับ ถ้าเปิด นะครับอ่าปิด เปิด นะครับ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของวงจรนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันต่ำนะฮะ ถ้าแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ มันจะตัดไฟ ไม่ไม่จ่ายไฟให้มาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามัน รักษาแบตเตอรี่มันไว้นะครับ หลักการทำงานมีประมาณนี้นะครับ ผมทำอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็น ดี ไอ วาย นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนเนี่ยจะขับไฟ แอล อี ดี สิบห้าหลอดเนี่ยได้นานกี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว เราดูคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นะครับ คืนนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเปิดทิ้งไว้นะฮะ นะครับ สถานที่ติดตั้งผมจะติดตั้งตรง แถวๆห้องน้ำของผมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ ก็ DIY นะครับ เป็นเนี่ยเป็น อ่าเป็นไอเดียให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ เผื่อเผื่อเอาไปใช้เผื่อ นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับทำไม่ยากนะครับ บัตรกรีเองต่อสายเองนะครับ แต่ก็ต้องมีความเข้าใจ ทางด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เอาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ